ไหนเถ้าแก่แม็กเลี้ยงเหรอ โอ้ แดดร้อนจริงๆ เลย เอา วันนี้มีเถ้าแก่มาเลี้ยง เอามากินเร็ว มาเอา
พี่ ขนมปังสี่อัน
นี่เถ้าแก่เลี้ยงเอง
ขวัญเอาอะไรลูก เอาไหม เอาไหน หนูไปชี้ อ่ะ
เอา ลูกอ่ะ เร็ว มารับ มารับ
เอาไป
มารับ มีเถ้าแก่เลี้ยงแล้ว
เอากรวยให้ตัวเล็กอีกอันหนึ่งพี่
เพื่อนๆ มากินไอติมกันเด้อนี่ กำลังสั่ง แซ่บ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  อ้าว เป็นคนจ่าย พนักงานจ่าย มีพนักงานจ่ายแล้วกินอย่างเดียว โอ้ย แดดร้อนมากเลยทุกคน
อ่ะ หนู หนู ไป
นะ ให้ตัวเล็กด้วย
ไป ขาดกี่อัน ได้กี่อันละขนมปัง
เอามาเอาเร็ว มาเอาเร็ว ใครจะกินไอติมมาเอา
อันนี้แล้วอีกสองอัน
เอาไปเสิร์ฟด้วยใช่เปล่าเนี่ย เอาฝั่งบ้านนู้น บ้านนู้น บ้านนู้นกินไอติมไหม
ไอติมมาเอา
มา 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 มีคนเลี้ยงแล้ว
ขวัญเอาไปให้ยายไปนี่จ้ะ เอาให้ยายอ้วนก่อน เอาดีๆ นะ
เอามารับเร็ว มารับ นี่ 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 เอา จะได้อีกแล้ว มารับมาเถอะ ก้าวเอ้ย มาเอาไอติมเร็ว มีคนเลี้ยง มีคนเลี้ยง
เอาเดี๋ยวก่อน
เจ๊ เจ๊ เจ๊เลี้ยงเอง
เจ๊เลี้ยงเหรอ
เออ เจ๊เลี้ยงเอง เอา เอา นี่ เอา นี่ละลายหมดแล้วเนี่ย
เอาแบบถ้วย
เออ สั่งเอา
เอา รวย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 เด้อ คนเลี้ยงขอให้รวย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 
เอาถ้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
จ้ะ เป็นถ้วย
อา ตาบนไม่เอาเหรอ
ตาบนไม่กิน ตาบนถ่ายคลิปอย่างเดียว
พี่เหมียวได้ยัง
ตาบนถ่ายทำภาพยนตร์อย่างเดียว โอ้ย เกือบหมดถังเลยเนี่ย
เอ้ย หก
เกือบหมดถัง
เนี่ย เดี๋ยวลูกคำ
เกือบหมดถังเลย
ถือดีๆ
เอาละ ขอจบคลิปแค่นี้แหละทุกคน เอา ใครยังไม่ได้ไอติมก็มาเอาเด้อ